เอ็นดูนะคะคุณแม่นักบัลเล่ต์จริงๆค่ะ เมื่อลูกสาวสุดที่รักนะคะ อยากจะเต้นให้เหมือนกับลิซ่าค่ะ แน่นอนค่ะว่าความปังของแบล็คพิงค์นะคะลุกลามไปทั่วเกาหลีแล้วจริงๆค่ะ โดยเฉพาะนะคะเด็กๆวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยเขาก็ฟังเพลงของแบล็คพิงค์เนาะแล้วเมื่อลูกสาวสุดที่รักนะคะของนักบัลเล่ต์ชื่อดังชาวเกาหลีค่ะ อย่างคุณ yoon hye jin นะคะ อยากจะเต้นให้เหมือนกับลิซ่าค่ะ เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะเป็นถึงนักบัลเล่ต์ใช่ไหมก็ต้องมี skill การเต้นอะไรแบบนี้ค่ะ คุณแม่ก็เลยไม่ยอมแพ้นะคะ เมื่อลูกสาวอยากจะเต้นให้เหมือนเนี่ย เธอก็สนับสนุนค่ะ ก็เลยนะคะไปหาคลิปนะคะของ Blackpink นะที่เต้น How You Like That เนี่ยค่ะ มาพยายามเต้นตามด้วยตัวเองก่อนเลยนะคะ เอ๊ะ ท่านี้มันก็เหมือนจะง่ายนะ แต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะคะ ดูจากคุณแม่แล้วก็โอ้โห มีการกุมขมับกันเลยทีเดียวค่ะ ก็น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ คงจะยากไม่น้อยสำหรับนักบัลเล่ต์เหมือนกันนะคะ ก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะ Blackpink in your area แล้วนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงค่ะที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือยอดผู้ติดตาม IG ของน้องลิซ่าค่ะ ก็ใกล้จะแตะนะคะ 55 ล้านแล้วนะคะ คาดว่าพรุ่งนี้ค่ะ คงจะได้ฉลองไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ตามธรรมเนียมนั้นนะคะ แอดจะฉลองในช่องหลักนะคะ ในสรุปข่าวเนาะซึ่งผลก่อนนะคะ ก็เพิ่งจะฉลองค่ะ 54 ล้านนะคะ ไปเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะ มาคนนี้ค่ะ เพิ่มอีก 1 ล้านนะ ก็ใช้เวลาประมาณ 20 วันนะ ซึ่งก็อาจจะดูนานจากปกติไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก 15 วันค่ะ แต่ว่าสถิติของลิซ่านั้นนะคะ ก็ยังถือได้ว่ามีผู้ติดตามนะคะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเยอะที่สุดนะคะในเดือนที่ผ่านมานะ ทั้งในไทยแล้วก็เกาหลีค่ะ อย่างในไทยเนี่ย 10 อันดับที่มีผู้คนที่เพิ่มมากที่สุดเนี่ยก็น้องลิซ่าค่ะ เพิ่มเดือนเดียวนะ ถึง 1.3 ล้านกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รองลงมาก็เป็นของคิตตี้ชิชานะคะ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 500,000 นิดๆนะคะ ส่วนในเกาหลีก็อันนี้ค่ะเป็นเทียบของทั้ง4สาวแบล็คพิงค์นะคะ ลิซ่าก็ยังเป็น number one เนาะ มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นอันดับที่1นะคะ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยถึง 1.4 ล้านกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รองลงมาก็เป็นของเจนนี่ จีซู แล้วก็โรเซ่ค่ะ ตามลำดับค่ะ แอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ของคุณแม่มาฝากค่ะ แล้วก็รอฉลองไปพร้อมกันกับน้องลิซ่านะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า